สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคน มื้อนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเนาะ พบกันอีกแล้วครับ กะครับ ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับเนาะ ที่ว่ามาเฮ็ดหมายกับคุณพ่อจิมไว้ มื้อนี้ก็เลยขึ้นมาใส่เบิ่งครับ ก็มาผู้เดียวนะครับ เพราะว่าคุณพ่อจิมเมื่อกี้ขี่ผ่านมาบ่อยู่ครับ บ่รู้ว่าไปทางไหน ไปเฮ็ดธุระทางไหนหรือเปล่ากะบ่อยู่ เดี๋ยวตอนกลับค่อยไปแวะครับ แต่ว่านี่นะครับ ตอนขึ้นมาก็เลยมาผู้เดียวเลย นี่ครับ หมายเฮามื้อนี้แดดบ่ออกครับ ซึ่งครับ รถเฮาก็จอดไว้ฮ่มนั่นล่ะ ก็ย่างนี่ครับ พาป่ามันขึ้นมา นี่ครับ รอบๆ หมายเฮามื้อนี้แดดบ่ออกครับ แต่ว่าลมอยู่นิดหน่อย แต่ว่าบ่ถึงกับแฮงคัก แต่ก็น่าจะโอเคครับ นี่ครับ ที่เฮามาเฮ็ดไปมื้อวานนี่ก็เดิ่นนี่ละ นี่ฮ่มบักม่วงฮ่มนั่นนะครับ กันแล้วก็สิเข้าไปนั่งในพุ่มนี่แหละ คันเฮาใส่นกแล้ว แต่เดี๋ยวครับ ต้องเบิ่งก่อนว่ามันเป็นตาใส่บ่ตอนนี้ เพราะว่านี่เนาะครับเนาะ ยังบ่ทันได้ยินเสียงนกขันเลยครับ ก็สิใส่ได้อยู่แหละครับ เพราะว่านี่ครับ สภาพอากาศเฮามื้อนี้แดดบ่ส่องนก เฮ็ดให้นกเฮาบ่ฮ้อนดอกผมว่า เฮาก็สิใส่ลงเดิ่นเลยล่ะ เดี๋ยว ส่วนตั้งกล้องบ่ตั้งกล้อง เดี๋ยวผมเบิ่งสถานการณ์ก่อนครับ ว่ามันเป็นตาตั้งบ่ คันเป็นตาตั้งได้ก็สิตั้งให้เบิ่งครับ คันบ่ตั้งได้ก็ลี้ในพุ่มโลด เฮาบ่ต้องตั้งมันดอก เพราะว่ามันอาจจะเฮ็ดให้โทรศัพท์ฮ้อนแล้วมันสิบ่ได้ถ่ายต่อเนื่องครับ มันสิได้เฮ็ดคลิปบ่ต่อเนื่อง ถ้าเฮาเอามาตั้งกล้องแล้วบัดนี้ แบตมันเปลืองครับ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน ผมเบิ่งสถานการณ์ก่อนว่ามันสิเป็นตาตั้งให้พี่น้องให้คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนได้ชมบ่ เดี๋ยว ตอนนี้นี่ครับ หมายเฮาถือว่าค่อนข้างดีอยู่ครับ มีคุณพ่อเพิ่นก็เลี้ยงงัวอยู่ทางพุ้นละ แต่ว่าคือสิบ่ ลาวคือสิบ่เข้ามาทางนี้ดอกครับ แต่ว่ามันหังลมซะละ เดี๋ยวไปเบิ่งหมายเฮาหม่องที่เฮาสิใส่ครับบัดนี้ นี่ครับ หมายเฮากะหม่องใส่กะ <laughs> ค่อนข้างเฮ็ดดีอยู่ครับ เพราะว่าเอาน้ำมาหดไว้กับคุณพ่อนี่ครับ ต้นที่ว่ามันน่าเข้าที่สุดเลยก็คือต้นนี้แหละ เฮาสิใส่นี่แหละ แต่ว่าผมว่าผมบ่ตั้งกล้องดีกว่า นี่ครับ เพราะว่าหม่องนั่งก็บ่ไกลดอกนั่น นั่งในพุ่มนี่ล่ะ เดี๋ยวเฮาถ่ายจากระยะไกลก็ได้ครับ คันมันมีนกมา มีนกลงอะ เพราะว่าเบิ่งจากลักษณะแล้ว แปนปานนี้นี่ คันเฮาตั้งกล้องนี่มันอาจจะเฮ็ดให้นกป่าตกใจก็ได้ครับ ผมสิบ่ตั้งดอก บางอย่างมาก็มีนกเขาใหญ่ตัวหนึ่งครับ บินออกนี่ แต่บ่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวแม่นะครับ บินไปทางพุ้นละ คิดว่าเดี๋ยวถ้ามันเป็นนกตัวหมายของเฮากับคุณพ่อที่ว่า สองกุกคู่อ้างตัวนั้น มันอาจจะกลับมาหม่องเก่าครับนี่ มันบินออกจากตัวนี้ครับเมื่อกี้มองผมยางมาครับไม้รอบๆมันเป็นเดินใหญ่ครับแต่ว่าดินนี่ ถ้าฝนบ่ตกใส่นี่จังได๋ก็ต่อบ่ได้ครับนี่เลยได้ลงทุน กับคุณพ่อเมื่อวานเนี่ยเอาน้ำมาหดครับ นี่แหละเอาเดี๋ยว เอาใส่นกเบิ่งหม่องนี้นะครับว่ามันนี่เป็นจังได แต่นี่ครับบ่แดดดอกใครอยู่เดี๋ยวใส่ไปจังซี่เลย พูดแล้วครับรอเบิ่งบัดนี้ว่ามันสิมีนกมาบ่นี่แหละครับเดี๋ยวผม ใส่นกไว้นี่เลยครับ ครับตอนนี้นกมาแล้วครับ นะครับนกเขา นกเขาต้นมะม่วงตัวนั้นนะครับนี่ เขามะม่วงตัวนี้นะครับ เอาครับ เขามาต้นมะม่วงแล้วครับไม่รู้ว่าจะลงบ่ เป็นตัวไม้เขาหรือเปล่ากับบ่แน่ใจครับ แต่ว่าเขามาแล้ว เงียบครับแต่ว่า อู้ครับ เขาไปมะม่วงแล้ว เขาไปมะม่วงแห้งแล้วครับ เขาต้นมะม่วงแห้งแล้วครับเอาล้อเบิ้งครับ คู่แล้วครับบ่แม่นตัวอ้างครับ ตัวนี้บ่อ้างครับ ผลครับ ผลแล้วอาดูอินเขาผลใส่แล้วครับ บ่อ้างครับบ่แม่นตัวอ้างครับตัวนี้ ครับกำลังเหียกใส่กันกับนกต่อครับ นกป่าตัวนี้ ครับอยู่ป่าอย่างม่วงครับมัน นั่นนะครับ อันนี้ไทยในผาคุ้มครับผมยันนกเขียน นั่นครับ อันนกป่า นั่นนะครับ ยังบ่ลงครับ อยู่งามเหมาะเลยนั่น สิโดดลงกับบ่โดดครับเอาลุ้นเบิ่งครับ นั่นครับนกป่า ครับนกต่อเขาก็อยู่นั่นแหละครับนั่น ครับ ครับนกต่อบืนใส่แล้วครับ นั่นครับ นั่นครับระวังนกป่ากับนกต่อครับ เอาได้ลุ้นแล้ว นั่นครับนกต่อ เอาครับรอเบิ่งครับมันสิโดดหรือบ่โดดครับ ไปแล้วครับ บ่สู้ครับ มีแต่นกเขาชวาครับลงบาดเนี่ยนกเขาใหญ่ตีตะไลไปอาลาดเลยครับ โอ้เป็นตะลุงบักคักครับเมื่อกี้เนาะ บ่ลงครับเดี๋ยวรอเบิ่งตัวใหม่บ้าง ตัวนั้นมันคูธรรมดาครับมันบ่เป็นคูอ่าง เพราะว่ามือนั้นได้ยินมันเป็นคูอ่างครับเดี๋ยวมันนี่เป็นตัวคูอ่างวะ ต้องรอตัวคูอ่างมาครับบัดเนี่ยเพราะว่าตัวนี้มันเมื่อกี้มันคูธรรมดาครับบินไปแล้วละ เดี๋ยวรอรุ่นเบิ่งตัวคูอ่างครับว่ามันจะมีนกคูอ่างมาบ่ ครับตอนนี้นกเขาชวาลงกินน้ำมูนั่นเต็มเลยครับ โอ้ได้รุ่นครับเมื่อกี้เขาถือว่า ได้รุ่นครับ เอาเดี๋ยวรอเบิ่งไปน้ำกันต่อไปครับบัดเนี่ยว่ามันจะมี เขามาอีกบ่เมื่อกี้ก็ถือว่าได้รุ่นแล้ว เขามาอยู่เทิงงาเทิงหัวอย่างนี้ครับแต่บ่ลง ไปแล้วเดี๋ยวบ่รู้ว่าที่กลับมาไหมบ่หรือจังไดเดี๋ยวรอเบิ่งครับเอาบัดเนี่ย แก่ลักไม้ก่อนครับเมื่อกี้ผลจนว่าลักเกือบถอนครับ นี่ครับพี่น้อง นี่อยู่งาปลายม่วงนี่บ่ลงครับ ปุ่นตีตะไลปุ่นขามไปทางปุ่น ขามไปทางปุ่นครับปุ่นลงไปทางต่ำปุ่น เดี๋ยวรอเบิ่งว่ามันสิมาใหม่บ่ แต่ลงอยู่ได้ครับเมื่อกี้ ว่าแม่นเฮาสิได้แล้วบ่แม่นแล้วมาเบิ่งใหม่ เฮ็ดหลักใหม่ครับเฮานี่นะ ใส่เฮามันเปลี่ยนมันได้ตื่นบ่ลงจังไดบ่ครับเดี๋ยวก็ต้องรอเบิ่งแล้ว เสียดายอยู่ครับ ว่าไม่สิเก็บแต้มเร็วนี่เมื่อกี้ มาแต่ทางไหนบูนี่มาเข้าต้นนี้แล้วบัดพอตัดนกเขาโผลใส่สองเทีย ออกจากต้นนี้มาเข้าต้นนี้ครับบัดเนี้ย แล้วก็ยักใส่กันข้าวหนึ่งแล้วก็ ยืนไผยืนมันแล้วก็ตีตะไลไปเลย บ่ลง นกเขาชวาปัดลงหลายครับผม เมื่อกี้นกเขาชวาบินขึ้นบ่แม่นน้อยครับ เอาทั้งแดดทั้งห่มเดี๋ยวเอาไว้นี่เบิ่งครับเดี๋ยวเขาไป หลีหม่องเก่าเฮาบ่ละรอเบิ่งมันสิมาอีกบ่ ไปทางไหนบ่คู่อ่างเดี๋ยว นี่ละเอาไว้ละเก่าห่านเก่านี่ละเพราะว่ามันยังบ่ทันมีนกลงอยู่ เพราะว่าคันสิย้ายไปใส่หม่องอื่นคือสิบ่ได้ครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดไว้หม่องเดียวเมื่อวานเนี่ยก็ เอาเดี๋ยวรอเบิ่งต่อไปครับ ครับก็ ประมาณนี้ครับมื้อนี้ก็ เป็นไปตามคาดครับแต่ว่าบ่เป็นไปตามแผน นี่ครับ คาดว่าเนี่ยเขาว่ามันเข้ามาเขาต้นเก่ามันก็มาเขาอีหลีครับแต่ว่า ถ้ามันลงมันก็จะเป็นไปตามแผนเขาเลยแต่ว่ามันบ่ลงครับ สงสัยมันก็สิตื่นนี่มันห้อยดำๆห้อยน้ำนะครับ มันเปลี่ยนคือว่านะครับเนาะ มันก็สิสงสัยงงมาจากว่ามันเอียงมันก็เลยบ่กล้าลงครับนะ ถึงนกห้องกับโผลใส่นี่ครับ จับอยู่ งามม่วงแห้ง ว่ามันสิโดดลงกับว่าโดดครับพี่น้องครับไปทางอื่นเลย ครับก็ ถือว่าได้รุ่นครับได้รุ่นอยู่เมื่อกี้เขาก็ ถือว่าผ่านมาแล้วครับก็ มื้อหน้าเอาไหมครับ นี่มาฝึกกะนี่นะเอามาหมองเก้านี่นะเดี๋ยวเอาน้ำมาหดเพิ่มอีกครับนี่ น้ำมาหดเพิ่มแล้วกัน นี่นะเอาใส่ห่านเก้าอีกนี่ เพราะว่ามันมีนกป่าเนี่ยครับนกป่ามันมาจับตัวนี้มันก็สิเฮ็ด ให้นกเขา มาล่อนกเขาขันนะครับเนาะเผลอๆ ถ้าเอานกไม้หรือว่านกตัวเปลี่ยนตัวครับคันเปลี่ยนตัวมาอาจจะ ลงบ่จักกะนี่ครับ ไม้ก็ดีครับนี่ พุ่นครับลงไปขันทางเก่าแล้ว มีสาน้ำอยู่พุ่นน่าจะลงไปกินน้ำพุ่นละ อาจจะนอนรอสาน้ำแถวกอไผ่ทางพุ่นละครับนี่ก็บ้านคน เป็นบ้านสวนของเพิ่นเลี้ยงวัวเพิ่น นี่ก็เป็นเขตป่ายางครับนี่ ก็มีลงนี่ครับนกน่าจะมาลงหากินนี่แต่ว่า กลับ ไปกินน้ำทางต่ำแล้วก็น่าจะบ่ขึ้นมานะครับก็ เข้ามาอยู่ก็เอาได้รุ่นนิดน้อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับมื้อนี้ก็ คลิปนี้นะครับเนาะผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้ครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ